สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทั้งหลายเลยครับเมื่อนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งเซตนี่คือรถที่ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วนี่เป็นเจ้าตัวโตโยต้านะครับโตโยต้าสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาปีสิบเก้านะครับทั้งหมดมีอยู่สี่คันเด้อพี่น้องเด้อมีอยู่สี่คันแล้วที่นี่เพิ่นเอาไปปรับสภาพในส่วนของเก็บงานเรื่องของตัว ตรงไหนมีร่องรอยการขูดการคลูดการยังเพิ่นไปเก็บงานให้เรียบร้อยคืองานสีครับพี่น้องครับ ก็เหลือแค่สปานะครับสปาคือนะครับถอดเบาะฟอกเบาะทำความสะอาดภายในส่งมอบไปเลยครับพี่น้องครับมาเบิ้งครับ เอาในส่วนนี้นะครับเป็นรถที่ทำราคาโปรโมชั่นนะครับ อ่าผมแจ้งไว้เลยมันมีอยู่สามคันราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทกับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน อ่ะมาเบิ้งกันครับว่าขั้นใดเป็นขั้นใดแน่ สี่สี่สองห้าพี่น้อง สี่สี่สองห้าอันนี้ขั้นเดิมๆเด้อ เนี่ยขั้นเดิมๆเด้อพี่น้อง นะครับขั้นเดิมๆน็อตบ่มีแกะเด้อครับ น็อตฝากระโปรงบ่มีแกะเครื่องยนต์นิ่งๆฟิตๆนะครับ เนี่ยคือรถที่พร้อมใส่งานเลยฟังฟังเสียงรถพี่น้องเสียงเครื่องยนต์ นิ่งครับครับผมในส่วนของยางเป็นของกูดเยียนะครับใส่อีกปีสองปี นะครับเนี่ยยางเหลือๆเลยพี่น้องเป็นสีเทาหรือสีบอลเงินนะกันเองนะครับ เป็นสีประตูนะครับแล้วก็มีแค่รีบอยอ่ะมาเบิ่งภายในสะก่อนนะครับในส่วนขั้นนี้ นะครับพัสดุภายในก็เพิ่นก็สิเป็นใยสังเคราะห์นะครับเป็นผ้าสังเคราะห์นั่นเองนะครับ บ่แม่นอ่าเป็นกำมะหยี่คือสมัยตะกี้กำมะหยี่มันสิเป็นนิ่มๆนะครับแต่ว่ามันเก็บฝุ่น นะครับเก็บฝุ่นเก็บกลิ่นแต่ว่านี่เพิ่นมันเป็นใยสังเคราะห์มันบ่เก็บ นะครับมันบ่เก็บกลิ่นเก็บฝุ่นเนาะอ่ะกุญแจได้มาครบเลยครับคันนี้สองดอกครับอ่ะมาเบิ่งในส่วนของ เลขไมล์ครับพี่น้องครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรคันนี้ขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ เกียร์เดินหน้าหกสปีดครับพี่น้องครับเนี่ย นะครับเกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับ รถเป็นปีสิบเก้าเด้อพี่น้องเด้อปีสิบเก้าเมืองงามอีหลีเพิ่น แต่ว่ารถนี่บ่มีการนะครับเฉียวชนอย่างทั้งสิ้นนะครับแต่เพิ่นไป เนี่ยไปเก็บงานมาให้งามๆสิครับเพื่อ นะครับญาติพี่น้องหรือว่านะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับอยากได้ในส่วนรถที่เพิ่นพร้อมแซมพร้อมขายเลยนะฮะใจห้อนอยากได้รถเลยใช่ไหมครับ ก็ได้เลยนะครับเนี่ยแม่ที่พักแขน นะครับเนี่ยภายในงามๆเลยครับเนี่ยงามครับข้างง่าย นะครับเนี่ย ส่วนในส่วนของแคลรี่บอยเพิ่นก็เฮ็ดเก็บงานมาให้เรียบร้อยเพื่อนๆเบิ่งเอา เนี่ย เนี่ยเก็บงานมาให้เรียบร้อยเด้อเนี่ยครับเก็บงานก็คือพ่นสีให้ใหม่เลยครับ รอบคันเลยไปกันชนใหม่นะครับ เนี่ยกันชนใหม่ นะครับ โอ้ย มาเอารถพี่น้องเนี่ยนี่ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อ ไล่เนื้อไม่ไหม้เลยครับ ไล่เนื้อแทบสิบ่ได้ว่างของหนักเลยพี่น้อง เนี่ยกระจกเป็น โชคเคลลี่บอยยังใส่งานได้ปกติเลยครับเนี่ย นี่แหละครับขั้นแรกครับพี่น้อง คุ้มค่าเลยครับผู้ใดเห็นคลิปนี้แล้วแชร์ออกไปเด้อพี่น้องเด้อหรือว่า อ่าส่งให้พ่อพี่น้องเฮานะครับที่อยากได้รถ สภาพงามๆยังสี่เอาไปใส่งานกันครับอย่าพลาดอย่าพลาด เอาเบิ่งเอกสารครับขั้นนี้อ่ะยืนยันให้มันเป็นว่ามันเป็นปีสิบเก้าบอนะครับ อ่ะมาเบิ่งเด้อนี่นี่นี่อ่ะนี่ เอกสารครับปีสองศูนย์หนึ่งเก้าครับก็คือเป็นกระบะสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาโล่งเหลี่ยมให้เรียบร้อยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบมาดีเซลอันดับที่หนึ่งครับผู้ได้ซื้อไปกะ นะครับได้เป็นผู้ครอบครองอันดับที่สองเลยกะนะครับถือว่า เป็นรถที่มีคุณภาพสูงนะครับพี่น้องครับ งามๆจังสิครับ ไปขั้นที่สองเลยครับพี่น้องครับขั้นที่สองเบิ้งรถเบิ้งสภาพเอา เพิ่นปรับมาดีครับเราในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับไม่ต้องห่วงเลยเพื่อน ฟังเสียงเอารถจังครับเนียนๆปั๊บๆเลย ซี ซี หนึ่งเก้าครับ <coughs> ค่าเดิมๆครับเนี่ย ค่าเดิมๆนะครับเบิ้งเอาน็อตเนิร์ด สี ตัวถังนะครับเนี่ย ใหม่ๆเลยครับ นะครับ นี่ก็สีก็คือสีเดิมโรงงานนะครับบ่เคยกงเคยแกะบ่เคยโดนประแจขันนะครับ กะนี่แหละครับคือรถงามนะเอายางกะ ใส่โอ้ยยางใส่อีกปีสองปีได้เลยครับพี่น้องเนี่ยล้อก็ล้อแม็กโรงงานเลยนะครับ บ่ได้ตรงได้แต่งหาแล้วคนเอาไปก็ไปใส่แม็กบ่รู้เทไปเลยครับ อ่าภายในก็คือกันครับเป็นแยกสังเคราะห์นะครับส่วนนะครับ ตัวแผงกระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมดนะครับทุกอย่างเป็นไฟฟ้าเบิดลงด้วยมันเป็นตัว E ครับ กุญแจได้แม่สองดอกเลยครบๆครับอ่ะมาเบิ่งเลขไมล์กันครับนี่ เบิ่งเลขไมล์กันครับหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันกับสี่ร้อยห้ากิโลครับ พ่อพี่น้องครับนี่ เกียร์เดินหน้านะครับหก speed เอาไปใส่รถครับเนี่ย งามๆเลยครับเนี่ยรถ เนี่ยเพิ่นเก็บมาให้เบิดแล้วนะครับเฮ็ดสีให้เฮ็ดสีให้รีบอยให้พร้อมนะครับ นี่ครับเบิ่งเอาครับ ที่พักแขนนะครับ เป็นอุปกรณ์ standard ของเพิ่นนะครับของรุ่นนี้นะครับ เนี่ยงามๆเลยครับพี่น้อง เนี่ยคันที่สองเนี่ย เบิ่งเอาเด้อผู้ใด หารถงามๆพร้อมใส่เลยนี่ก็นี่เลยครับสี่คันนี่แหละครับ เพิ่นหัวตะมาส่งผมกับเบอร์กุญแจมาเฮ็ดรีวิวให้รถนะครับ ตอนแรกผมว่าเพิ่นขายไปแล้วนะครับเพิ่นบอกว่าปรับสภาพไว้ให้ขายส่วนหนึ่ง แต่ราคาเดียวกันครับนะครับ ในส่วนที่ขายกันกับรถที่ยังไม่ปรับสภาพโอ้ยผมก็ฟ้าวรถแล้วเนาะ เนี่ยครับพี่น้องเบิ่งเอาเลยเนี่ยเนี่ย โอ้งามครับไล่นงไล่เนื้อครับ เบิ้งรถ เพิ่นหัวแต่มาส่งเมื่อกี้ด้วยครับนี่หัวแต่ขับมาเนี่ยครับ ผมก็เบิกกุญแจต่อขึ้นมาเลยครับพี่น้องนี่ เอา เบิ้งเอาเอกสารครับสองศูนย์หนึ่งเก้าครับนั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคานะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบมาดีเซลลำดับที่หนึ่งเนาะครับเนาะก็ ผู้ใดได้นะครับ คันนี้นะครับก็สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับซื้อสดบ่มีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับเสียค่าโอน สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หามาเบิ่งคันที่สามต่อไปครับเพื่อนๆเบิ่งเอาหัน นี่คือเก็บงานมาให้แล้วครับงามกิ๊บเลย ผ่านรถใหม่ สี่สามเจ็ดเจ็ดพี่น้องสี่สามเจ็ดเจ็ดเบิ่งเอา นี่เบิ่งข้าน สีด้านๆนี่สินะนี่คือสีรองพื้นจากโรงงานครับเขตงามเลย ฝาหน้าบ่เคยแกะนะครับ เครื่องยนต์เดินฟิตๆเลย <coughs> เอาเบิ้งเอาครับเนี่ย นะครับ สี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาปีสิบเก้าโอ้หนารอเพื่อนหนารอ โอ้อย่างเหลือๆเลยครับคันนี้ นะครับก็ใส่ปีสองปีว่าไปครับกูเดีย นะครับเนี่ยสภาพเบิ้งเอาเอามาเบิ้งภายในครับที่นี่ครับคันนี้ นี่ นะครับคือกันเบิดนะครับเป็นผ้าใยสังเคราะห์นะครับพี่น้องครับเนี่ยเบาะเบอะ สภาพดีหลายครับกุญแจได้ไหมครบครับสองชุดครับ สองดอกครบๆอ่ะมาเบิ้งในส่วนของเลขไมล์ครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลเมตรตามที่ใช้งานจริงนะครับเพื่อนๆโอ้ยมาเอาไปใส่รถครับเนี่ย เกียร์เดินหน้าหกสปีดนะครับ จะงามครับนะครับผู้ใดหารถ เอาไปใส่น้ำไห้น้ำสวนหรือว่าไปใส่ชีวิตประจำวันนะครับขึ้นเหนือล่องใต้ ขี่ไกลๆได้เลยครับรุ่นนี้รับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ดีเซล นะครับพละกำลังเหลือๆขึ้นเขาเรื่องเขา ลุยดงลุยน้ำว่าไปครับพี่น้องครับนี่ทำงามเลย เนี่ยแค่รีบอยเพิ่งเก็บงานมาให้เบิดเลยพี่น้องนี่ครับ สวยงามเลยกันชนกับกันชนไม้พร้อมนะครับชนถ่ายไม้ เบิ้งเอา ภายในก็มี liner ของโลโก้โตโยต้าแท้ๆเลยเพื่อนของโตโยต้าอีหลีเลยครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานกับสีโค้งทนถาวรนะครับเหนียว หนานะครับนะนี่ก็คือ ของดีที่มีอยู่จริงนะครับซื้อเอาไปใส่งานเลยครับปีสิบเก้าพร้อมนะครับ ราคาดีครับพี่น้องครับปี อ่าเอาแล้วเบิกเอกสารครับแค่นี้ สองศูนย์หนึ่งเก้าครับนั่งสองตอนท้ายบรรทุกมีหลังคาเห็นไหมสองจุดสี่ร้อยห้าสิบมาดีเซลลำดับที่หนึ่งครับ ก็เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่าสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทครับพี่น้อง นี่เอาไปใส่เลยนี่ครับงามๆเลยครับ เนี่ยนะเอาขั้นที่สามครับขั้นที่สามนี่ราคาเพิ่นสีบ่คือหมูถือก็หมูครับคันนี้ นะครับคันนี้อ่าปรับสภาพมาให้เบิดแล้วมันมีขอด้อยอยู่นะครับเดี๋ยวผมสี่สี่ให้เบิ้ง เนี่ยสี่หนึ่งสี่แปด <coughs> มาเบิ้ง ข้านเพิ่นเฮ็ดมาครับนี่ นี่ เห็นปะ เนี่ยข้านเพิ่นเฮ็ดมาแสดงว่าคันนี้มีอุบัติเหตุด้านหน้ามาแต่ว่าเฮ็ดมาแล้วครับเฮ็ดมาดีแล้วเพิ่นก็เลยเฮ็ดราคาถูกลงอันนี้ราคาสามแสน หกหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาทเนี่ย นะครับใส่งานปกติเลยเพื่อนอันนี้คือเฮ็ดมาดีแล้วแล้วก็เพิ่น นะครับมีอุบัติเหตุด้านหน้านิดนึงนะครับก็บ่ทันถึงว่าเขาโค้งสร้างหลักก็เลยนำมาขายเพื่อนก็แค่นะครับอาจจะเปลี่ยน ในส่วนเอ่อข้างหน้าสิครับแต่ว่าเนี่ยเพิ่นก็ถอดประกอบเนี่ยก็ต้องได้เฮ็ดสีใหม่ใช่ไหมครับ ฝากระโปรงก็ถอดเที่ยเดียวครับเนี่ย นะครับห้อยถอดเที่ยเดียวเลยนะครับ รถก็ถือว่าสภาพอยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพื่อนเอาไปใส่งานเลยครับ ยางก็ไม่ไหม้ที่กันครับนี่สองปีสามปีใส่บรถ นะครับเนี่ยเพชรมาสวยงามครับนะครับ เบิ้งเอาครับในส่วนของคันนี้ นี่ครับ เนี่ยภายในก็จะเป็นทานะครับ ทุกอย่างเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ กุญแจนะครับได้มาสองดอกครบเลยนะครับอ่ามาเบิ้งเลขไมล์ครับคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ เลขไมล์สองแสนครับสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกกิโลครับเพื่อนๆ ขายตามราคาเลยสามแสนหกหมื่นเก้าพันครับคันนี้มาเอาไปใส่รถนะครับ ภายในงามๆพี่กันนะครับบนหน่อยหนาขั้นสามขั้นข้างหน้าเลยนะครับเนี่ย งามๆรถสวย นะครับรถเอาไปใส่งานต่อได้เลยครับราคานี่นะครับบ่มีแวตขันซื้อสดเด้อ ผู้ใดซื้อไฟแนนซ์ก็ นะครับว่าไปตามเงื่อนไขไฟแนนซ์เนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับ นี่ นี่ครับรถงามๆครับปรับสภาพมาให้แล้วอย่าพลาดครับขันผู้ใดใจห้อนอยากได้รถงามๆเอาไปใส่งาน นะครับก็เป็นกลุ่มนี้นะครับกลุ่มนี้ ซึ่งเพิ่นปรับมาให้แล้วนะครับเฮาก็บ่ต้องไปเสียเวลา ในการถ่ารถโดนนะครับ พี่น้องนี่ก็ เป็นอีกหนึ่งเซตนะครับ ที่น่าสนใจได้อพี่น้องเด้อ ก็บอกต่อกันไปว่าผู้ใดอยากได้ญาติพี่น้องหาอยู่ ก็แจ้งหนุ่มน้ำมนต์คุณมาหน้ามาโลดครับหน้าเบอร์อยู่ทางหน้าเลยที่หน้าจอนี่ก็เป็นทาง ไอ ดีไลน์นะครับ เป็นทางมือเบอร์มือถือ <coughs> สามารถโทรหาหรือว่าทักไลน์มา ไอ ดีไลน์เบอร์นี้นะครับ เพื่อที่ขอรู้เพิ่มเติม แล้วก็ในส่วนของราคาให้ชัดเจนนะครับกับผมมี ข้อมูลให้พ่อพี่น้องอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ แต่ละเซตนะครับ แต่ละเซตแต่ละกลุ่ม ผมกับพยายามเลือกรถที่ดีๆ เอามาให้พ่อพี่น้อง ได้เลือกกันก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่น่าสนใจพี่น้องเป็นหนึ่งวิดีโอที่ ควรที่จะเลือกเอาไปใส่งานกันเนาะผู้ใดอยากได้โทรมาโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆไปแล้วสวัสดีครับ
หากเพื่อนๆกำลังหารถมือสองสภาพดีพร้อมใช้งาน สักคัน แต่ไม่รู้จะปรึกษาใคร ทักมาที่นี่หนุ่มหน้ามนคนบ้านนาทางช่องทาง YouTube นะครับ